วันนี้เราต้องการเทรดหาค่าเอ่อกาแฟนะคะ หนึ่งพัน บาท ใช้ทุน สี่สิบเก้า ดอลลาร์นะคะ เป้าของเราคือ สามสิบ เหรียญนะคะ เกิดเวลานะคะ หนึ่ง order เอ่อ เทคนิคเราก็คือดูที่แนวรับแนวต้านและ trend line นะคะ อันนี้ได้ ยี่สิบเอ็ด ดอล ขาดอีก เก้า ดอลนะคะ ครบ สามสิบ เหรียญเราก็จะปิด job นะคะ กราฟมันกำลังขึ้นนะคะ ก็เลยกดขึ้น อ่ะ order นี้ win นะคะ จริงๆ เอ่อ ถ้าเราฝึกเทรดทุกวัน เราก็จะเข้าใจกราฟมากขึ้นนะคะ พยายามฝึกทุกวันนะคะ เพื่อนๆ ฝึก demo ก่อนนะคะ เงินปลอมอะค่ะ ให้เราแบบมีความรู้ความเข้าใจในตลาดนะคะ แนวรับแนวต้านเป็นสิ่งอะไรที่ต้องรู้นะคะ เทรดเดอร์นะคะ เอ่อ การบริหารพอร์ตก็มี เอ่อ มีส่วนเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เราลงทุนที่ หนึ่งร้อย เหรียญ เอ็ม เอ็ม ต้องบริหารพอร์ตด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากอยู่ในตลาดได้เราต้องมี เอ็ม เอ็ม Money Management นะคะ เพื่อไม่ให้พอร์ตเราระเบิดหรือล้างพอร์ตนั่นเอง เอ่อ โดยหลักแล้วคือไม่น่าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที พี ก็คือ ที พี ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอส แอล ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ต่อวันนะคะ ส่วนว่า ที พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงร้อยเหรียญ เก็บวันละห้าเหรียญนะคะ ถ้าเทรดเสียห้าเหรียญเราก็หยุดนะคะ เทรดครบห้าเหรียญเราก็หยุดนะคะ เพื่อนๆเดินไม้ละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งดอลหนึ่งดอลเพื่อนๆก็จะ ทำกำไรได้นะคะ มันก็จะลดความเสี่ยง ที่เราจะล้างพอร์ต อย่างของ Coach Anne เทรดมานานแล้วนะคะ ก็เลยรู้แบบ จะเข้าเทคนิคอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้ตลาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเทรดเยอะหน่อย คือไม่อยากอยู่กับตลาดนานนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่แนะนำว่าให้ฝึกเยอะๆก่อนนะคะ แล้วค่อยไปลงเงินจริง การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะคะ ตี trend line กัน อืม เปลี่ยนนะคะ ของเราเอ่อขาดอีกประมาณ เจ็ดเหรียญนะคะ ก็จะน่า น่าจะได้ออก กำไรพันหนึ่งแล้วนะคะ สามสิบดอลลาร์ รอจังหวะนิดหนึ่งนะคะ การเทรดนะคะ มันต้องอาศัยความรู้ด้วยนะคะ อย่างเนี้ย trend line ก็ต้องไปศึกษากฎของ trend line เขาเรียก Dow Theory นะคะ กฎของเทรน เดี๋ยวถ้าเราได้อีก order หนึ่งเราก็จะปิด job แล้วนะคะ พอได้ตามเป้าแล้วนะคะ <coughs> เราน่าจะได้ order แล้วก็จะปิด job แล้วนะคะ <coughs> อันนี้กราฟขึ้นนะคะ ก็ตีเทรนขึ้น นะคะเทรนอันนี้คือแนวต้านแนวรับนะคะ โอเค ได้ค่ากำลังค่าน้ำมันแล้วนะคะ วันนี้เราก็บวกไป สามสิบ ดอลก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ Coach Anne ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ